ได้ แต่โอมแน่ใจว่าได้ยินคำหนึ่งชัดเจน ช่วยพิมพ์ด้วย โอมชะงัก หยุดหายใจชั่วขณะ เสียงนั้นแผ่วเบาเหมือนผ่านลำโพงที่ไม่ได้เปิดใช้งานมานาน เขารีบวิ่งไปยังห้องควบคุมเก่า เพื่อดูว่าเครื่องกระจายเสียงยังทำงานอยู่หรือไม่ แต่เมื่อไปถึง เขาพบว่าเครื่องทุกอย่างถูกตัดไฟหมดแล้ว ไม่มีทางที่เสียงนั้นจะดังขึ้นได้ เขายืนนิ่งอยู่กลางห้องควบคุม ตรงหน้าของเขาคือแผงควบคุมเก่าที่ปิดสนิท และข้างๆแผงควบคุม มีหน้าต่างบานเล็กที่มองเห็นรางรถไฟ ในเงาสะท้อนของกระจก โอมเห็นเงาของหญิงสาวยืนอยู่หลังเขา เธอยืนห่างไปไม่ถึงสองเมตร ผมยาวปิดหน้า ชุดกระโปรงสีเข้ม ร่างบางของเธอสั่นเทา เขาหันขวับกลับไปทันที แต่ด้านหลังกลับว่างเปล่า เขารีบวิ่งออกจากห้องควบคุมทันที มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงแทบหลุดจากอก ขณะที่เขาวิ่งกลับขึ้นมา เขารู้สึกได้ว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เงาบางอย่างยังคงตามติดเขามาตลอดทาง ราวกับเสียงที่ได้ยิน